โรงพยาบาลแกลงยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง โรงพยาบาลแกลง เป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง ได้รับการพัฒนาให้เป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็ก รับผิดชอบประชากรอำเภอแกลง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปด คน รับส่งต่อผู้ป่วยจากอำเภอวังจันทร์ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน และอำเภอเขาชะเมา สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน วิสัยทัศน์ เป็นโรงพยาบาลคุณภาพ ผู้นำด้านอุบัติเหตุฉุกเฉิน พันธกิจโรงพยาบาล หนึ่ง จัดบริการด้านสุขภาพแบบองค์รวม โดยมุ่งเน้นการให้บริการด้านอุบัติเหตุฉุกเฉินอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ สอง พัฒนาความร่วมมือและสนับสนุนการจัดบริการสุขภาพกับภาคีเครือข่ายบริการสุขภาพ สาม พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ สี่ พัฒนาด้านวิชาการ งานวิจัย และสารสนเทศทางสาธารณสุข ผู้อำนวยการโรงพยาบาล นายแพทย์สานนท์ สังภาพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาล นายแพทย์สมนึก เตชะพโลกุล หัวหน้าฝ่ายการพยาบาล นางพเยา กล้วยไม้ หัวหน้าฝ่ายบริหาร นางสาวพันนี ธนาพล แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป สิบ คน แพทย์เฉพาะทางสาขาอายุรศาสตร์ สองคน สาขาศัลยศาสตร์ สองคน สาขากุมารเวชศาสตร์ สามคน สาขาสูติศาสตร์ สามคน สาขาศัลยกรรมกระดูก สามคน สาขาจักษุ หนึ่งคน รังสีแพทย์ หนึ่งคน วิสัญญีแพทย์ หนึ่งคน ทันตแพทย์ หกคน เภสัชกร สิบสองคน พยาบาลวิชาชีพ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน นักกายภาพบำบัด สาม คน เทคนิคการแพทย์ ห้า คน เจ้าพนักงานรังสีการแพทย์ นักรังสีการแพทย์ สาขาละ หนึ่ง คน นักวิชาการสาธารณสุข เจ็ด คน ปัจจุบันโรงพยาบาลมีอาคารสถานที่ประกอบไปด้วย ตึกอุบัติเหตุ ชั้นหนึ่ง ให้บริการผู้ป่วยนอก ประชาสัมพันธ์ ห้องบัตร ห้องตรวจ ห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอก ห้องจ่ายยาผู้ป่วยใน ห้องชำระเงิน แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน ชั้นสอง ให้บริการทันตกรรม ชันสูตร ห้องแลบ เอ็กซเรย์ งานสิทธิเกี่ยวกับประกันสุขภาพต่างๆ ชั้นสาม ให้บริการผู้ป่วยวิกฤต ศูนย์ไตเทียม ฝ่ายการพยาบาล ชั้นสี่ เป็นห้องประชุม และงานสารสนเทศ งานไอที ตึกผู้ป่วยในหนึ่ง ชั้นหนึ่ง หอผู้ป่วยสูตินรีเวชกรรม ชั้นสอง หอผู้ป่วยอายุรกรรมชาย ชั้นสาม หอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิง ตึกกุมารเวชกรรม รับผู้ป่วยอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี ตึกสงฆ์ ชั้นล่าง หอผู้ป่วยศัลยกรรมกระดูก ชั้นบน หอผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไป ห้องผ่าตัด ห้องคลอด หอบริบาลทารก คลินิกโรคเรื้อรัง คลินิกตา แผนกฝากครรภ์ ฝ่ายเวชกรรม ให้บริการผู้ป่วยวัณโรค และงานชุมชนต่างๆ ตึกอำนวยการ ชั้นล่าง มีห้องสมุดให้บริการบุคลากรและบุคคลทั่วไป แผนกแพทย์แผนไทย แผนกกายภาพ งานบริการแรงงานต่างด้าว สำนักงานแพทย์ ชั้นบน ห้องผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหาร การเงิน งานพัสดุ โรงครัว ชั้นบนมีอุปกรณ์ออกกำลังกายสำหรับบุคลากรในโรงพยาบาล โรงช่าง พัสดุ โรงรถ ห้องพนักงานขับรถ หน่วยงานรักษาศพ โรงบำบัดน้ำเสีย โรงซักและซัพพลาย ร้านค้าสหกรณ์ของโรงพยาบาล ร้านอาหาร ประตูเข้าออกด้านตึกสงฆ์จะเปิดให้บริการเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ